สวัสดีจับอ้ายตื่นมาแล้วสวัสดีแฟลชลาดนะครับสวัสดีครับ อย่าเข้ามาใกล้ผมเป็นอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟเบอร์5อะไรอะ อยากดู poppy โนหนึ่งไทยสดๆครับ พี่จะพยายามนะพื้นหลังพี่ยังเป็นมอร์ไฟ skin แชมร็อกอยู่เลย แล้วมาตาแรกก็หลุดตำแหน่งเลยขอบคุณพระเจ้าพี่ต้องเป็นลำบากให้คนที่อยู่ข้างบนให้มันมากลางอีกแล้วขอบนได้ไหมครับ เอางี้ กูค่อนข้างสับสน นิดหนึ่งว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น คือ อันนี้กูอยู่กลางใช่ไหม แล้วกูก็ ขอแลกกับบน แล้วบนมันก็ เอา ผมกลาง นะ <laughs> แป๊บนึงนะกูกำลังมึนๆอยู่อันนี้กูเพิ่งตื่นหรือพวกมึงหลอนกันเนี่ย งั้น แจ็ค ป่า คลาร์ก กลาง สับสนดีเกิดที่อะไรขึ้นไม่รู้ ยิ้มหน่อย มัวบ้านงานเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเนี่ยเวลานี้ก็เพิ่งตื่นกันแบบเพิ่งกลับมาจากทำงานก็ ทรงๆประมาณนี้เนี่ยแหละแชท ดีครับสุกรสวัสดีครับ วันนี้จะมีแก๊งนายพรานไหมแก๊งนายพรานกดไม่เจอพี่อะดิสมน้ำหน้าพวกมัน Elastic Shop เป็นเพจเติมเกมแน่นอนก็ถูกกว่าเติมเองนะนี่เข้ามาที่เพจได้อย่างพี่เลย พิมพ์ว่า Elastic Shop มีทั้ง lolpc LOL Wild Rift และก็ TFT Mobile ส่วนใครที่สนใจจะเติม TFT อ่ะทางร้านแนะนำว่า เอาเป็นเติมในมือถือดีกว่าจะถูกกว่าโอเคนะทุกคน สวัสดีครับมารอดูนาซัตพันสแต็กผิดช่องออกไป พูดเล่นพูดเล่นมานั่งดู poppy ก็ได้ เมื่อกี้มีคนทักเองว่าอยากดู poppy โนหนึ่งส้นมือส้นตึกอะไรเนี่ยสรุปได้ดูจริงๆเพราะแพนโดนแบนช่วยด้วย เจอเกวนเหรอ
Okay, I admit it. I'm lost.
เจอเกวนพี่ว่า แรกๆน่าจะไหวแต่หลังๆน่าจะบึ้ม โอ้โหแม่งเวท3ตัวเลย top side พี่รู้สึกแค่ว่าถ้าเกิดไม่ออก damage พี่จะโดนเขาเอาเปรียบ ทางด้านตัวละครไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นชิ้นแรกจะเป็น Sundered Sky และชิ้น2เป็นตันเวทเรื่อยๆนะ อยากเป็นตัวนี้ติ๋มจัง พูดแล้วกูว่าโขกแม่ง ครึ่งหลอด poppy ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้นั่นมันมีเลสติดตัวอยู่แล้วก็เดินไปเอาโอเคมันเคลียร์3แคมป์บนเสร็จ มันจะเดินไปไหนวะทำไมมันเดินขึ้นมาบนน่ะ มันเคลียร์3แคมป์แล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่มันต้องลงไปบัว ไอ้นี่ติดตลกจะมาล่อกูนะเว้ย กูแค่อยากได้รถถังอะ
Uh-uh. I'm in 100%. That's everything, right?
แล้วโรคจิตด้วยไง เสียเวลาไปดิแจ็คฟาร์มเรื่อยๆเลยลูกพ่อ
Left hand! The hammer does most of the work. Got it.
สวยมาก สภาพนี้เสียง สภาพเสียงน่าจะ autopilot แบบเบิ่มๆใช่ วันนี้เหนื่อยอะดิ เพิ่งออกไปข้างนอกมา แล้วของกูโคตรดุอะฮงฮงทีแรก The Collector ดิ ให้คนที่ให้ตำแหน่งกูว่าน่าจะเดินมาชกกูที่บ้านอะกูให้ตำแหน่งมึงไปเพื่อให้มึงไปเล่น poppy ออก Collector นะ ไอ้ไฟ อะไรประมาณนี้สวัสดีครับพี่หมีชื่อหมูไอ้สัตว์ โชว์ตึงหน่อยหมู หนังท้องตอนนี้กำลังตึงๆเลยดูเปล่าเพิ่งไปกินข้าวเสร็จมา2จานอิ่มๆทำไมพี่ชอบเล่น top เหรอครับ
Sorry about this.
เล่นจนชิน แล้วอะดิ top lane ที่ว่าเนี่ย มันก็เลย ถนัดแค่ top เลยดีกว่าเรียกงี้ เหนื่อยและไม่บิดด้วยทุ่มเท ใช่ มันเริ่มชินแล้วด้วยละมั้งที่แบบว่าenergy ประมาณนี้ แต่ก็ยังพอ stream ได้อะไรประมาณนั้น บูม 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 มันไม่ได้เหลี่ยมอ่ะ
Some things are too important to give up.
โอ้โห นิดเดียว แม่งเอ่ย
Shieldy.
เอ้า ยังมี teleport อยู่เหรอ น่าอัศจรรย์ใจ
Not dented.
นะ จะลอบฆ่ากูให้ได้
What do you mean my hammer's too big?
วัวถูกมันจนตายนั่นแหละ ฮะ กูเหมือนเห็นวิญญาณเกวน
Ready, hammer?
โดนกูไล่ถูปะดิ เดี๋ยวอดเผ็ด
Oh, you like to fight? So does my hammer.
ตัวมันก็ตายง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย top side เราเจ๋งจัด พี่แคะเพจเรียบเลยอะดิ แล้วต่อไปก็ตะแตกต้านเวทมา วันนี้ item พี่มาแปลกมันต้อง item ชิ้นเนี่ยไม่งั้นสู้เกวนไม่ได้ ไม่งั้นจะโดนเกวนกระทืบ
Walking.
พี่ดันป้อมบนให้แตกเลยดีกว่า ค่อยไปทำอะไร ตรงนั้น
Shieldy.
โอ้แต่ mana ใช้เยอะมากเลยว่ะแชท combo หนึ่ง combo แม่งหมดตัวแล้ว ปึ๊บ เกือบแล้วไอสัตว์เกือบโดน-1จากแชทแล้ว คนมันเยอะดีว่ะไอสัตว์ เข้าไปกลางดงสี่ตัวไม่ตายได้ไงมันไม่มี damage พอปิดพี่อะดิ อย่าเพิ่งเลยดีกว่าคิดว่านะ แล้วไอ้เกวนนี่ก็ไม่มี ulti แล้วด้วยโดนกูดิ
To the face.
โอ้โหพี่ไอ้นี่ไม่ทันพี่ขอโทษวะ มันอยู่บนกันสอง โอ้โหเมื่อจะ reset ก่อนวะ ไม่น่า อุ้ย กระบาลแตก ใครจะด่ากูเมื่อกี้ไปโอเคมั้ง คุณนึกว่ากูอึดมากๆจริงๆแล้วก็ไม่ สวยครับ สวยครับ Poppy meta ไหนอะหมูแรงแท้ พี่ว่า Sunder Sky มันเป็น build ที่ poppy ต้องมีแล้ววะ อย่างอื่นแม่งกระจอกไปสำหรับ poppy
We're fighting.
โดนด้วยเหรอ
Not dented.
ตัวมึงน่ารำคาญดีว่ะเพื่อน
Pigtail.
บูม
Shieldy.
เกือบได้ เฮ้ยเกวนนี่โดนแล้วพี่เดี๋ยวพี่เดินปิดก่อน เดินไปปิดชีวิตมันก่อนบลิน ไปไหน อะ
You know what I could use? A cart.
ไปเอาของแว้นมาก่อน
I'm in 100
โอเค
Right? Not dented.
เอาเลยเหรอ Let's try
Shieldy. Whoa! You're a big fella.
เทนนี่เป็นอะไรกับแทนนี่ชื่อมันคล้ายๆกันเฉยๆอย่างน้อยเราก็ได้บาลอนด้วยเด็กๆ
You're in my way.
แล้วตัวกูโกงดีวะ
Seen my hammer.
ได้แต่เหมือนตรงนี้ต้องเล่นเลย ถูกต้องไหม หมายถึงมันเล่นกูแล้ว กูโดนจับอ่ะดิ อุ้ย อ๋อแผนกูทั้งนั้นแหละเนี่ย มีคนหลงไม่เชิงหลงหรอกถ้าเกิด ของนำไม่ให้พี่หาจับให้พี่ทำอะไรดี เดินฟาร์มคลิปเรื่อยๆอะ
You like to fight? So does my hammer.
บูม
Don't move!
ผู้เล่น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 
Life is nice.
โซนเฉยๆโซนเฉยๆเมื่อกี้เรียกโซน มีใครส่งใจตรงนี้ไหม
Legendary.
กูไล่กูไล่แล้วกูไวมาก
Gotta see the
ๆดีครับพี่หมูเต๊สวัสดีครับ บูม บาลอนกันดีกว่าอยากได้ skin อาลีแต่งบไม่พองบใครพอบ้าง skin เป็นหมื่นเลยนะ 9,500 กำไว้ดีนะไม่ได้เกิดมาเป็น main อาลี ผมเพิ่งเข้ามาอะไรอยากได้คำแนะนำการหาเพื่อน
Likes me.
โอ้โหทำตัวเป็นธรรมชาติที่สุดอะ Don't being a weirdo นะที่ไปหาวิธีหาเพื่อนจากในเน็ตมาแล้วก็ทำตามอะเราเป็นธรรมชาติอะแค่นั้นพอ เอ้ยพี่ไปเชี่ยกูลืมดู map เลย มีใครอยู่ในนี้ใช่ปะไอสัตว์ บูม บูม พี่แฝงตัวเข้ามาในป้อมมันแล้วทุกคน มันยังไม่รู้ว่าพี่อยู่ในนี้ บูม พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น stream แอลแบบหมูครับสาวลุมสาวลุมตบไปดิปากหมาชิบหาย
Shieldy.
ตีป้อมไปครับ